ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยยิมฝ่ายน้ำเงินเสกสรรเกียรติชูชัยพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรินทร์จันฉ่ำให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรอารานุชกลางและสุทันปลูกเขต
ดูประวัติก่อนนะครับไฟแดงโรเบิร์ตปาน
ป๋าปุ้ยครับปานิวัฒน์มวยไทยครับ มีเขี่ยล่างก่อนแล้วเตะกลางลำตัวครับเนี่ยครับมาเร็วเลยครับจังหวะโฉบเข้ามาทำครับ ขณะที่น้ำเงินเองเสกสรรเกียรติชูไทยเองครั้งหลังก็โชว์สวยนะครับ ชนะน็อก ปราบหมดเพชรหนองกี่เอาไว้ครับ วันนั้นเจาะขาครับน็อกครับ ช่วงท้ายครับ ยกแรกคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับ สนั่นเมือง X กับพอหลักบุญครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับเนี่ยขวาเตะเจาะไปครับเสกสรร
True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ dtac ธุรกิจ5ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP Meiji จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับโรเบิร์ตนี่มีแข้งขวานะครับออกหนักๆแรงๆเสกสรรก็พยายามจะโต้เหมือนกันดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไปโอ้ตวัดสูงๆหลายครั้งแล้วนะครับ มือตกนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้นะครับเบียดเข้ามีหมัดขวานำไปก่อนโอ้ยก้านคออีกแล้วนะครับเอาละครับในช่วงปลายยก ดูนะครับวงในพยายามจะเบียดต้องล็อกเอาไว้ก่อนแหละครับมือตกไม่ได้นะครับโอ้โรเบิร์ตนี่เล่นของสูงแล้วก็ออกได้แม่นด้วย ดูว่าตอนนี้นี่ต้องพยายามเบียดในนี่ดูว่าเสกสรรก็ไม่เป็นรองนะครับเวลาจับนี่ขึ้นบนแล้วทำได้ดีด้วย แต่ว่าโรเบิร์ตมีเจาะยางค่อยๆขยับ ดูนะครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับเสกสรรทีมงานก็สั่งให้เดินให้เบียดอย่างเดียวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
กันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก10 ปีนะครับ21 โชว์รูม19 ศูนย์บริการใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณบริษัทไทยนครบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเม็ดละ500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดนี่มาไหลกำปั้นเลยนะครับให้กับเสกสรรนะครับทีมงานนี่สั่งเดินเบียดปล้ำในอย่างเดียว โอ้ตั้งแต่ปล่อยตัวออกมานี่ก็พยายามจะเบียดจะปล้ำใน โรเบิร์ตมีจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมนะครับวงในเอาละตีนะครับแข้งขวาจะขึ้นบนตีด้วยนะครับโรเบิร์ตเอาใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันแล้วครับวงในอยู่ที่จังหวะการจับใครจับได้ดีกว่าโอ้จังหวะนี้นี่ดูว่าโรเบิร์ตจะล็อกได้ดีแล้วครับต้องเดินให้เร็วนะครับเสกสรรยาฉีดเยอะด้วยครับ
เดินลุยเข้าไปโอ้โดนเข้าขมับอีกแล้วครับ แหมวันนี้แกเล็งก้านคอเล็ง หลายต่อหลายดอกครับโรเบิร์ตครับ จังหวะแข้งจังหวะเตะของแกครับ เดินจับในได้หรือเปล่าครับ ขยับเข้าไปครับเจอแข้งเอาถึงตัวครับก้าวแทงก่อนเลยครับเสกสรร พยายามมัดในแต่ว่า ก็ยังตีพยายามตีเข้าไปครับ โรเบิร์ตมีไล่แขนสู้มีตีคืนครับ มาชิงขึ้นคอได้ครับ เหลี่ยมสุดท้ายก่อนแยกครับโรเบิร์ต ต้องกระเตื้องต้องเร็วกว่านี้แหละครับเสกสรรครับขยับเข้าไปครับก่อนละล้าละลังระแวงแข้งไปด้วยครับเตะนำเข้าไปก่อน โรเบิร์ตกระโดดต่อยคืนครับ พยายามทุบเข้าไปพยายามทุบเข้าไปเสกสรร แต่ว่าจังหวะความต่อเนื่องครับเอาในครับแทงได้แล้ว แทงได้เข่าเดียวครับแทงได้เข่าเดียวครับ โดนโรเบิร์ตตีคืน นัวเนียพัวพันแหมลมลันพันตูกันอยู่ครับวงใน
เสกสรรเกียรติชูไทย มาตอนนี้ครับมาต้องสวมวิญญาณคนไม่ยอมคนเสกสรรออกขวัญเมือง ดูครับโอ้โหแต่ว่าดูโรเบิร์ต มาฝีมือจัดแต่ว่านายแม่แกก็สู้ไม่ถอยครับ
ในก็เหนียวนึบเหมือนกันนะครับโรเบิร์ตโอ้อาวุธนี่หลากหลายนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับบางจังหวะนี่มีตวัดสูงๆหมายก้านคอเลยนะครับเสกสรรทีมงานสั่งเดินให้เร็วแล้วนะครับขยับเข้าไปมีหมัดขวาทิ่มไปก่อนหมัดขวาแข้งขวาแต่ว่าโรเบิร์ตก็มีขวาโต้แล้วก็มีหมัดขวาเหมือนกันเอาไข่ยุบไข่ย่นเดียวนี่ถึงแพ้นะครับใช้แรงกันเยอะเหมือนกันนะครับมวยคู่นี้ออกอาวุธกันตลอดนะครับ3ยกนี่ถือว่าคุณภาพเลยนะครับมวยรุ่นเล็กๆก็จริงขยับก็
หยดสุดท้ายสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 วัที่ไลน์แอททีวี999ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับยกที่4นะครับโอ้ทีมงานของเสกสรรนี่สั่งให้เดินอย่างเดียวนะครับมีหมัดนำไปก่อนแข้งขวาเอาแล้วก็ปล้ำในไหนนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเสกสรรแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้โอ้ดูจังหวะขึ้นบนได้ก็ตีได้น้ำได้เนื้อได้หนักๆเหมือนกันโอ้โรเบิร์ตไม่ยอมนะครับพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้เกมนี้ดวลกันสนุกเร้าใจเลยนะครับมวยคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่เอาอีกแล้วนะครับแม่ตวัดแข้งสูงๆนี่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับมือตกนิดเดียวนี่เรียบร้อยมาดูกันที่วงในดีกว่าจังหวะปล้ำในโอ้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับวงใน
เอาแข้งขวาของโรเบิร์ตเสกสรรต่อยเข้าไปก็แทงครับ ต่อย 1-2 แล้วก้าวแทงครับ วงในบี้กันหน่อยบี้กันหน่อยครับ ชิงกันขึ้นคอแย่งกันตีครับวงในครับเอาแยกมา แยกมาพลิกหรือเปล่าเนี่ยคู่แรกพลิกหรือเปล่าเนี่ยคู่แรกรอดักครับโรเบิร์ตเตะ จับใน แทงมาก็ตีคืนครับแทงเข่าขวาครับเสกสรรโรเบิร์ตตีคืนเสกสรรแทงมาเสกสรรแทงมา แยกครับ ขยับเข้าไปเจอแข้งเตะคืน ขยับคืนเหมือนกันครับเสกสรรเจอแข้งแทงเข่าขวาคืน แล้วก็วงในครับโรเบิร์ต ขึ้นคอได้แล้วแหมเสกสรรก็แหม มีเสียบยัดแล้วโรเบิร์ตก็ตีคืนมาครับ
โอ้โห นี่ครับ มานอกในครบเครื่องเลยครับตอนนี้มาบิดกระชาก
ยกนี้ถือว่าดวลกันสนุกแล้วครับมาอีกแล้วครับวงในโอ้โหพอเริ่มตีได้ดีเสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดนะครับเสกสรรเอาละครับโรเบิร์ตก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้ด้วยไม่มียอมนะครับโอ้สถานการณ์นี้น่าจะถึงชิงดำเลยครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้าย
เผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ น้ำจิ้มดาบรันสารคาม น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย ขอขอบพระคุณครับ
โอ้เรียกว่าพยายามจะฮึดอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับเสกสรร ต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับโรเบิร์ตก็ไม่ถอยด้วยนะครับนี่นะครับอาศัยจังหวะแข้งขวานี่แม่นนะครับโอ้ของโรเบิร์ตขวานี่ถือว่าทำงานได้ดีเลยครับแข้งขวานี่นะครับมาอีกแล้วโอ้ 3-4 เม็ดเลยนะครับดูว่าเสกสรรเองพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในแต่ว่ากว่าจะเข้าไปนี่โดนแข้งขวาก่อนดูในโรเบิร์ตก็พยายามกระตุกเอาไว้ล็อกเอาไว้แล้วก็ตีสู้ทุกเม็ดเหมือนกันครับ
ได้เกาะกันต่อได้แทงกันต่อครับขยับเข้าไปครับเสกสรรครับตบออกข้างเตะดักไว้ก่อนครับเอาก้าวแทงเลยครับเสกสรร ตีเข้าไปครับ กดไว้ก่อนแยกไว้ก่อนครับทันไม่ทันครับเสกสรร ทันไม่ทันครับ ชิงขยับเดินก่อนเลยนะครับโรเบิร์ตครับชิงขยับชิงเตะก่อนเลยครับเตะซ้ายครับโรเบิร์ต เสกสรรลุยครับเป้าหมายคือวงในครับขึ้นคอได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ต่อเนื่องหรือไม่แล้วก็จะแซงได้หรือไม่ครับ นาทีกว่าๆตรงนี้ครับไปเลยครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ
อ่ะ ใบที่สองครับ และใบสุดท้ายไปทางไหนครับ มุมแดงครับมา บักปลือบักปลือโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยยิมนี่ครับมา
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV